ทีนี้ไปดูเรื่องของการส่งเสริมการใช้ยางพาราในพื้นที่กันบ้างนะครับ ทางอบจ.ตรังครับเขามีการส่งเสริมการใช้ยางพาราเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร เปิดใช้ถนนลาดยางพร้อมติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่าง ตลอดสายด้วยงบประมาณกว่า สี่สิบสี่ ล้านบาท นายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดใช้ถนนลาดยาง แบบพาราแอลฟัสคอนกรีตสายแยกทางหลวง สี่สองสามห้า บ้านหินคอกควาย ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน และสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างตลอดสาย โดยมีคณะผู้บริหาร นายกอบต.บ้านนา ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมนะครับโดยถนนสายดังกล่าวมีผิวจราจรกว้าง หก เมตร ไหลทางข้างละ หนึ่งจุดห้า เมตร ระยะทาง เจ็ดพัน เมตร หนา ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร และมีการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก กว้าง สิบ เมตร ยาว สิบสอง เมตร พร้อมติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างตลอดสาย โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สี่สิบสี่ ล้านบาท เพื่อเพิ่มความสะดวกในการสัญจรไปมา สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี เพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ตลอดจนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการขนส่ง ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอปะเหลียน และอำเภอหาดสำราญด้วย
นายกอบจ.ตรังกล่าวว่าถนนสายนี้นะครับเป็นการปรับปรุงถนนพร้อมทั้งก่อสร้างสะพานและติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างแล้วเสร็จในคราวเดียวกันซึ่งทำให้ประชาชนได้ได้รับประโยชน์ในคราวเดียวกันไม่ต้องรอนานนั่นเองครับ